สวัสดีครับ FC แฟนคลับเกษตรพันธุ์ร็อค วันนี้ แอดมินจะพาทุกคนมาดู หมูป่าแม่พันธุ์ของเรานะครับ ที่เลี้ยงเอาไว้ แม่รวยๆทำการ ออกจากคอกตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ เนี่ยแอดมินตื่นขึ้นมาไม่เห็น ได้ยินหมาเสียงหมาเห่าอยู่เมื่อคืนนี้แต่แอดมินไม่ได้เอะใจอะไรก็เลยไม่ได้มาดูแต่ตอนตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย เห็นแต่คอกเปล่าๆทำไงล่ะทีเนี้ย เดี๋ยวจะพา ทุกคนมาเดินดูสำรวจแถวป่าละเมาะ ข้างๆนี้นี่คือ ร่องรอยของหมูป่าที่เขามา คุยมาเขี่ย ก็ต้อง แอดมินจะพามาแกะรอยหมูป่า ว่า มีรอยเท้าไปทางไหนมั่ง เนี่ยสงสัยจะไปไม่ไกลหรอก มีทั้งรอยคนรอยอะไร นี่แอดมินตื่นสายหน่อย นี่ เจอแล้วนะครับนี่คือ สังเกตดูได้ว่าจะเป็นรอยเล็บ นะครับจนเป็น รอยเล็บเขาจะเป็น สัตว์เท้ากีบจะมี ลักษณะเป็น วงแหวนนะครับ ทางรอยมุ่งหน้ามาทางด้านนี้ เราสำรวจ เนี่ย นะครับนี่ก็จะประมาณนี้เป็นรอยเล็บตะกุย ไปตรงนั้นนี่อีกรอยหนึ่ง เป็นรอยหนึ่งแต่มีรอยหมาด้วยนะครับ เนื่องจากหมาเห่าเมื่อคืนนี้อาจจะเป็น เสียง หมาเห่าเมื่อคืนนี้ก็เป็นไปได้นะครับ กลัวแต่มันจะเตลิดนี่แหละนะครับว่า เวลาโดนหมาไล่หมาเห่าหมาควบเนี่ย ว่าเขาจะวิ่งเตลิด นี่ก็เป็น ป่าละเมาะนะครับ ของพื้นที่ของ ญาติพี่น้องเรานะครับแบบนี้ น่าจะมาทางด้านนี้แหละ มีร่องรอยการวิ่งสวนกลับมาด้วยเหมือนกันนะครับ แต่แอดมินว่ายังไม่แน่ใจต้องดูที่รกๆเมื่อเช้าแอดมินเดินมารอบหนึ่งแล้วแหละวันนี้ก็ ไม่เห็นอะไรนะครับก็เดิน ดูสำรวจหลายๆที่ นะครับ มีร่องรอยที่ ตอนนี้มันเป็นไม่ใช่ดินทรายมัน ก็หายากหน่อยนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ดินทรายเนี่ยเราจะพอแกะรอยได้อยู่ ก็มี เสียงอะไรแคกแคกแคกอยู่ในป่าเนี่ย เสียงอะไร เหมือนเสียงมี อ้าวนะครับ เจอแล้ว แอดมินจะซูมให้ทุกคนดู นี่นะครับแม่รวยๆอยู่ตรงนี้เอง นะครับอาจจะไม่ชัดเดี๋ยวแอดมินจะพาเขาไปดูใกล้ๆ มีร่องรอยของแม่รวยๆเนี่ย นี่แหละนะครับแอดมินไม่ได้มาถางนะครับนี่เป็นร่องรอยของแม่รวยๆ เนี่ย รอยมากัดยอดกระถิน สงสัยเขาจะไปทำรังนะครับ แอดมินพามาดู อ้าวรวยๆนั่นไงครับเพื่อนๆครับ แม่รวยๆคลอดลูกแล้วโอ้โห มาคลอดอยู่นี้เองมีกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7มี7ตัวนะครับเพื่อนๆครับโอ้ แม่รวยๆเพิ่งผสมเมื่อเดือน กุมภาทำไมคลอดไวจัง เนี่ยนะครับโอ้มดแดงก็เยอะ ตอนนี้เป็นลูกอ่อนเขาก็จะอาจจะมีห่วงลูกโอ้แต่ช่วงแดดๆแอดมินต้องมา หาร่มมา หาอะไรมากัง แดดให้เขานะครับโอ้ย รวยๆรวยๆโอ้ เจอแล้วนะครับที่ไหนได้เขาปวดท้อง แต่ไม่มีอาการใดๆเลยนะครับ ไม่มีอาการแสดงอาการว่าเขาจะ คลอดลูกนะครับเพราะว่า ดู กิมิของเขาเนี่ยยังไม่เป็นสีชมพูยังไม่บวมนะครับก็แอดมินเลยไม่คิดว่ามันจะคลอดง่ายอีกอย่าง มันก็ยังไม่ถึงเวลา กำหนดเวลาคลอดนะครับ เพิ่งผสมเมื่อ เดือนกุมภา ก็มาเริ่มนับ1เดือนมีนาเมษาพฤษภา ก็ยังไม่ถึง4เดือน ประมาณ3เดือนกว่าๆเศษๆเท่านั้นเอง ครับ ทำการ ย้ายต่อไป แต่ช่วงนี้ก็อาจจะมีห่วงลูกอ่อนอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวแอดมินจะ วันไหนย้ายแอดมินจะมาถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้ดู ว่าการย้ายลูกหมูป่าเนี่ย นะครับแม่หมูป่าจะมีอาการ ห่วงลูกอ่อนหรือเปล่านะครับ โอ้ยที่ไหนได้ออกมาคลอดลูกอยู่ในป่าละเมาะนี่เอง มดแดงก็เยอะนะครับ กลัวมดแดงกัดลูกหมูเนี่ย เมื่อตอนเที่ยงตอนบ่ายนี่แดดก็จะร้อนอีกโอ้ ต้องทำการย้ายอย่าง ให้ไวเลย เนี่ยนะครับเวลาเลี้ยงหมู เมื่อหมูมีอาการหมูป่าที่มีอาการใกล้จะคลอดเขาจะ ออกจากคอกเราได้จากเล้าเราได้นะครับถ้าเราทำการ คอกเราไม่แข็งแรงพอนะครับว่าสัญชาตญาณหมูป่าเลือดร้อยจะมี ข้อแตกต่างจากหมูป่าที่ผสม สายพันธุ์ มาได้เลือด 80-70 นะครับมันก็แตกต่างกันอยู่ ถ้าเราเลี้ยงสายพันธุ์เลือดร้อยเนี่ยนะครับ เนี่ยคืออีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ เวลาเขาปวดท้องออกลูกเนี่ยเขาต้องการกิ่งไม้เพื่อทำรังนะครับทำรังเพื่อทำการคลอดลูก แต่แอดมิน ไม่รู้ว่า เขาจะมาคลอดไวเกินไปนะครับ <laughs> มันยังไม่ถึงเวลา กำหนดคลอดเลยนะครับ เนี่ยนะครับถ้าไม่มีป่าละเมาะอยู่ใกล้ๆบ้านนี่เรียบร้อยเลยไม่รู้จะไป คลอดแถวไหนนะครับก็ นี่จะเป็น ลักษณะง่ายๆที่เราสังเกตได้ง่ายว่าหมูป่าเลือดร้อยก็จะประมาณนี้นะครับเวลา คลอดลูกแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะต้องทำรังนะครับทำรัง แล้วก็ต้องการกิ่งไม้เศษใบไม้ใบหญ้าในการทำรังนะครับเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น มันเป็นสัญชาตญาณ ของเขานะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้เด้อ สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ